เปิดเวที Mental Influence Team ปั้นเครือข่ายนักสื่อสารสุขภาพจิต สร้างสังคมเข้าใจและใส่ใจใจคน ที่โรงแรมเจปาร์ค ตำบลนาป่า อำเภอเมือง จังหวัดชลบุรี ศูนย์สุขภาพจิตที่ หก ได้จัดพิธีเปิดโครงการ พัฒนาเครือข่ายนักสื่อสารสุขภาพจิต Mental Influence Team หรือว่า เอ็ม ไอ ที อย่างเป็นทางการ โดยมีนางภัทรานิษฐ์ ทองตันไตร ผู้อำนวยการศูนย์สุขภาพจิตที่ หก เป็นประธานในพิธีเปิดงาน พร้อมด้วยวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิ และผู้เข้าร่วมโครงการจากหลากหลายภาคส่วน นางภัทรานิษฐ์ ทองตันไตร ผู้อำนวยการศูนย์สุขภาพจิตที่ หก กล่าวว่า รู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้มีโอกาสเปิดโครงการในวันนี้ และขอขอบคุณทุกฝ่ายที่เล็งเห็นความสำคัญของการพัฒนาเครือข่ายนักสื่อสารสุขภาพจิต ซึ่งสื่อมีบทบาทสำคัญอย่างยิ่งในการสร้างความรอบรู้ด้านสุขภาพจิตให้แก่ประชาชน รวมถึงช่วยกระตุ้นให้สังคมเกิดความตระหนักรู้ในการดูแลสุขภาพจิตอย่างเหมาะสม โครงการ Mental Influence Team หรือว่า เอ็ม ไอ ที นี้จัดขึ้นโดยมีเป้าหมายเพื่อพัฒนาศักยภาพของนักสื่อสารสุขภาพจิตให้มีความรู้เรื่องปัญหาสุขภาพจิต สามารถดูแลตนเองได้อย่างถูกต้อง รู้จักแหล่งข้อมูล และบริการด้านสุขภาพจิตที่เชื่อถือได้ และสามารถสร้างสรรค์สื่อความรู้ที่เข้าถึงประชาชนได้อย่างมีประสิทธิภาพนะคะ บรรยากาศภายในงานก็เต็มไปด้วยความมุ่งมั่น และแรงบันดาลใจจากผู้เข้าร่วมโครงการค่ะซึ่งนับเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีของการร่วมสร้างสังคมที่เข้าใจ และใส่ใจสุขภาพจิตของกันและกันต่อไปในอนาคต นิราชทิพย์ศรี นันทพลทิพย์ศรี ภาพข่าว สันหวันโกกะอิน รายงาน